เนี่ยบอกแล้วว่าโดนแบนจริง แล้วแม่งแบนกูสามวันด้วย เกมนี้ก็พามาดูเกมที่โดนแบนสามวันนะครับ แต่ว่า ไอ ดี ก่อนๆหน้าเนี่ยที่ผมเล่นนะมันก็โดนไปแล้วสิบปีแล้วแล้วไม่ได้คืนนะครับ เกมนี้คือแบบ คือแจ้งทีมงานหรืออะไรไปแล้วก็ตามนั้นนะครับผมแบบเสียดายเงินมูลค่าเงินมากๆนะครับ เกมนี้ คือใครที่เล่นเกมนี้ก็จะรู้นะครับว่า หนึ่ง เอ็ม อ่ะมันมีค่ามากๆนะครับ หรือว่าจำนวนเงินเยอะๆหรืออะไรเงี้ย เพราะว่า ไอ ดี เกมเนี้ยมันสามารถขายได้นะเออผมก็ไม่อยากโดนแบนหรอกเพราะว่ามันเสียเวลาเสียเวลาฟาร์มเสียเวลา save นะครับ แล้วก็พวกเขาเรียกว่าอะไรนะ พวก วี พี อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับ ก็พาเพื่อนๆมาดูนะครับว่าโดนแบนเกมนี้หรือว่าช็อตเกมพวกนี้เป็นยังไงนะครับ เกมที่เล่นประมาณนี้นะ แล้วก็จะมีแบบฟอร์คูณสี่คูณสามนะครับ เดี๋ยวว่าจะตัดมาลงให้เพื่อนๆดูนะ เออห้าเฟยยิงให้
ถือยาปัด
ยิงข้างหลังให้พี่หน่อยมีคนมา
เฮ้ยไอ้ปั๊มนะพี่มาก เมื่อกี้ขึ้นขึ้นเด้อ
ดูหลังให้หน่อยเดี๋ยวพี่ดูข้างใน
มาเตรียมเตรียมตัวแป๊บ
แตกหนึ่ง
เดี๋ยวผมไปรอฝนระเบิดนะ
แตกสอง
เฮ้ย ปืนอะไรไม่เห็นได้ยินเลย
ปืนเก็บเสียง
เอาเถอะ
แตกสาม
รอฝนโปรยระเบิด โอเค มีป่ะ ชิดในเนี่ยมีป่ะ หาจุดเอาเอง
ยังไม่เห็นนะ มันจะไม่เข้า
เปิดเลย
ไม่ไม่ใช่แตกตรงนั้นนะเว้ยไอตรงหน้าประตูไอตรงหน้าแดงอ่ะอย่าไปตุยพี่ยิงไกล
แล้วคนกดไปไหนวะเนี่ย
ๆไม่รู้มันตายหรือเปล่า
ไม่เห็น
เข้าไปก่อนก็ได้นะตอนนี้เข้าไปให้หมดเลย
ครับ
ไปเลยครับไปเลยครับเดี๋ยวพี่เล่นเอง
ระวังหน้าเฟยโอ้ย
เฮ้ยยิงให้ไปพี่หน่อยได้ไหม
อืมไอ้เหี้ย
โอ้โห
บอดผมจะหลุดเลย
เออ น้องไปได้อยู่น้องไปได้อยู่วิ่งไปเลยครับ
ลงไปเซฟอะไร มันซ้ำแล้วพี่
เรียบร้อยแล้วใช่ไหมโอเคไปไปเลยครับ
อืมแล้วจะหลุดเลย
เข้าไปก่อนเลย
ปิดตูไหม
ฮะ
จะ
เปิดประตูไว้อย่างนั้นนะ
ตรงไปเลยอะเฟยอย่าอย่าเลี้ยวอย่าเลี้ยวอย่าเลี้ยวเข้าบอสรอโซอยู่ อุตส่าห์รอดจากบอสมาปุ๊บจุกบอสมาข้างล่าง ปักยาเขียว ฟ้าเปิดปีกูมาเบิกของแดงดีมากทำคอนเทนต์ดิฝากคอนเทนต์หน่อย
เดี๋ยวเปิดให้น้อง
ก่อน เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยวาลานระวัง
อะ
เอือเอือเอือยัง
อู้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 
เนี่ยเหมือนกูเลยเหมือนกูเลย เหมือนกูเทะแล้วผมแล้วผมมา
มุดก้อน ยิงบอลให้หน่อยยิงบอลให้หน่อย
เนี่ย
เฟยอยู่เปล่า
หนูอยู่เซฟหลัง
หักเหมือนกันเป๊ะ
อยู่ไงวะเต็บหลังวะ
หักเหมือนกันเป๊ะ
ไม่อยู่ safe หลังแล้วมันไม่โดนยิงเหรอวะ
เปิดไว้แล้ว
ไม่โดน
เปิดไว้แล้วเป็นไงล่ะ
เอ้ยมันเปิด safe ไว้ให้เว้ยมันอ๋อเนี่ยแล้วนี่ยังมึนอะ
เฮียกิจเปิดเนี่ยดูแล้วแบ็คโซ ผมเลยแหละเปิด
แกล้งอะเอ้ยมันเปิด safe ไว้ให้เว้ยซีดีซะ จะคาให้
โอ้โหซีซีดีเริ่มอัมเลยอะ
ก็ของแดงว่ะ
เกมแม่งโลกโหดร้ายจัด
ไม่ได้อะ
ใช่เหรอ
ไม่ไม่คือ
โอเคแล้วไป จะเซฟล่างเลย
ทำไมวิ่งไปอยู่ safe หลังมันไม่โดนบอสตามวะ
เท่ไง
บอสมันอยู่บันไดแดงอะดิ
อ้าวใครโดนนะนะ
<laughs> พี่ว่า ภาพภาพจำ
หนูหนู
ฮะ
ผมเลยอะ
มาถึงพี่เหรอ ตอนนี้พี่ยิงไว้โคตรเยอะอะโคตรเบ้งอะ โดนพี่คนหัวละนัด
ร้อยสามสิบเบ้งเลยเหรอเอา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 วาง
เอ้ย เอาวิ่งลงมาข้างล่างนะเดี๋ยววิ่งล่อลากบอสเดี๋ยว ไม่งั้นแม่งยิงตุยแน่ เออเดินลงมาหน่อยนะให้ลูกให้บอสมันเดินตามมัน
แป๊บนึงแป๊บนึง
เฮ้ยมันฉลาดเกินนะนะเอาเอาเลยดิ
<laughs>
มันไม่เดินมา
เกมแม่งฉลาดกว่ากูแล้วหนึ่งอะ
มันไม่เดินมานะ เดินมายิงกันก็ได้มา
โอ้ย
โอ้โหกับตุยกู
ทำดีๆทำดีๆ
ทำไหม โอเค ตายละเหลือไอ้ตัวนี้
โอเค ได้แล้วเนาะ
โอ้โห ยิงไม่เข้าแหละปืน
เฮ้ย
ลองเลยน้อง
แปดศูนย์นี่นะพี่หกสองเออ เออแดงมา ใช่ป่าวะ
แตก
โอ้แตก
ตีนตัวหนึ่ง
ใช่เป็นตัวนึง
อ่าเข้า
มาฟังให้นานหนึ่งนาทีตอนเปิดประตูป่ะ เดี๋ยวพี่ไปดักเองตรงนั้นนะ หนูไปฟังตรงนั้นให้นะเพราะว่าได้ยินเสียงมันเปิดประตู
อุ้ยแล้วเข้าไว้ด้วยไงโหทามมิ่งเฮียจัด
ดูใครดูมันกระโดดนะ
คอยลูกหนึ่งอ่ะไม่ใช่อันนั้น
ใครโดนกระโดดนะ
แน่ อันแน่ลาบ
แตกหนึ่ง
หอนบอกเลย
ฝั่งนั้นเข้ามา
ไอตัวโดดหอน
ขึ้นตุยก็คือไม่เอาแล้ว อ๋อยังอยู่โอเค มอง นี่โดน มึงเอียงมาอีกทีนึง เผื่อเป้าให้เอา <laughs>
ผมจัดผมสัน หอนอีกหนึ่ง
ตายเหรอ
ฮะ
ตายอีกเหรอ
ตายสองแล้วครับ
มันตายมันตายตายสองแล้ว
เกิน
หอนอะ โดด
น่าจะเหลือแค่ตัวเดียวแล้วปะ
อืมเหยียบหญ้าตัวหนึ่งอะ ที่ผมได้ยินอะ เออข้างหน้าพี่อะ
บัตรนะ
ขาเข้าแล้วนอกจากจะรอปาระเบิด
อืม เพื่อนมันตายแล้วมันก็ไม่เอาเลย
เออโอ้โหหอนเลยเพื่อนทิ้ง
เซตมันก็ไม่ได้ดีๆขนาดนั้นนะ ทีนี้หมดแล้ว แจ็คอยู่ปะวะ
อยู่อยู่พี่
ได้ดูป่ะเมื่อกี้นะ
งูดิน งูดินเลย
ที่เรานอนอย่างเนียนอะ ว่าแล้วมันต้องมีอีกตัวหนึ่ง แล้วอย่างมึน มันกลัวจัดอะ เอ ห้าศูนย์ตัวนี้ ทุกตัว อ๋อตัวนี้ ของชาติ เปล่าเก้าสองอะหมดยังอะเองว่า จากร้อย
เก้าสองหมดแล้วพี่
ใช่ไหม
เต็มแล้ว
ร้อยเก้าสอง รู้เว้ยอย่าของยัดพี่น้องเท่านั้นแหละ เฮ้ยตกใจหมดนึกว่าใครมา หกตัว หนึ่งนัดหนึ่งศพ อุ้ยโดนหัวทุกตัว พี่ยิงหัวมันทุกตัวเลยน้องยกเว้นตัวแรกตัวเดียวยิงตัว โดนหัวไป